สวัสดีค่ะพี่น้องป้าเดือนมารีวิวเหรียญกาญจนาภิเษกให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกแล้วก็มีเหรียญสลึงเหรียญห้าสิบตังค์เหรียญห้าบาทนำเด้อพี่น้อง อันนี้เหรียญนั่นปกติธรรมดา นี่เหรียญปกติธรรมดาเนาะพี่น้อง นี่เหรียญปกติธรรมดา ปีเดียวกันปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าล่ะพี่น้อง เหรียญปกติธรรมดาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อันนี้ก็เหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเด้อพี่น้อง เหรียญห้าบาทสิบบาท ปีพศเดียวกันกับกาญจนาภิเษกเพิ่นเฮ็ดปีเดียวกันบัดทีนี้เพิ่นก็เลยมาเฮ็ด อันนี้เป็นเหรียญนั่นที่ระลึกเนาะของกาญจนาภิเษกสิบบาท อันนี้เพิ่นก็ผลิตหลายอยู่พี่น้อง ผลิตหลายหลาย มีอยู่สองบล็อก อันนี้การ อันนี้ก็เหรียญหนึ่งบาทเด้อพี่น้องหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกแล้วก็สิมีสองบาทนำเด้อพี่น้องก็มีสองบาทมีหนึ่งบาท อันนี้ก็หนึ่งบาท นี่สองบาท นี่สองบาทพี่น้องตัวหนังสือก็บ่ค่อยเห็นเนาะมีหนึ่งบาทสองบาทแล้วก็มีห้าบาทนำเด้อพี่น้องบ่ค่อยเห็นคักโอ้ยคือเหลี่ยมแท้เนาะบ่ค่อยเห็น อันนี้ห้าบาทเด้อพี่น้องตัวหนังสือน้อยน้อยห้าบาท อันที่เขาเจ้ารับซื้ออั่นเหรียญกาญจนาภิเษกกันหัวตรงกันจั่งซี้เขาเจ้าบ่รับดอกปกติคันนั้นก้อยกับหัวกลับกันบ่ตรงกันเขาเจ้ารับซื้ออยู่พี่น้อง เห็นเห็นป้าเดือนตามที่ป้าเดือนไปเบิ่งคลิปเขาเจ้ามาเด้ที่เขาเจ้าอั่นอั่นประกาศหาซื้ออันจั่งซี้อั่นปกติธรรมดาจั่งซี้เขาเจ้าบ่ซื้อดอกเอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะเนาะมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งซื่อๆคันนั้นคันสมมุติว่าเราอั่นเฮ็ดมาจั่งซี้จั่งซี้แหมพี่น้องเฮ็ดจั่งซี้ก็ตรงกันจั่งซี้คันสมมุติว่าบ่ตรงกันสิเป็นจั่งซี้พี่น้องสมมุติว่าบ่ตรงกันมันก็สิเป็นสิเฮ็ดให้เบิ่ง นี่คันเป็นจั่งซี้ นี่คันเป็นเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเป็นจั่งซี้เขาเจ้าซื้ออยู่ หัวก้อยคนละทางก็ซื้ออยู่ เพราะว่าอั่นคันหัวก้อยคนละทางแบบนี้ผิดแบบนี้พี่น้อง แบบคือเหรียญปกติธรรมดาจั่งซี้เขาเจ้าซื้ออยู่ เห็นบ่หัวก้อยคนละทางจั่งซี้ คันหัวก้อยตรงกันนี่คือจั่งเขาเอิ้นเหรียญปกติเนาะ เหรียญปกติเพราะว่า อั่นซุมหมู่นี้เหรียญตรงกันอยู่แล้ว นี่เหรียญยี่สิบห้าสตางค์พี่น้อง เหรียญสลึงบ้านเราเอิ้นเหรียญสลึงเนาะ หัวก้อยตรงกัน คันหัวก้อยบ่ตรงกันเขาเจ้าบ่ค่อยรับซื้อพี่น้อง อันนี้ก็ปกติธรรมดาอยู่ ปีนั้นเขาเจ้าก็ผลิตมาหลายอยู่เนาะพี่น้องป้าเดือนมารีวิวให้เบิ่งกันผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อเอาไว้ให้ลูกให้หลานเราเบิ่งไปข้างหน้า คันอีกจักหน่อยก็สิหาบ่ได้ดอกแต่ว่าช่วงนี้ ตามที่ป้าเดือนไปร้านค้าก็ยังหาได้อยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าบางครั้งเขาเจ้าอั่น ทอนมาเขาเจ้ามาให้เรามาเบิ่งอ้าวเหรียญกาญจนาภิเษกตัวป้าเดือนก็เก็บไว้ ป้าเดือนก็ได้จากเงินทอนมาหลายเหรียญอยู่ อันหมู่นี้ก็ได้จากเงินทอนมาหลายเหรียญอยู่พี่น้อง นี่ได้มาจากเงินทอนมาหลายเหรียญอยู่ เหรียญที่เหรียญห่าลางเหรียญก็บ่ทันผ่านการใช้งานป้าเดือนก็มีป้าเดือนใส่กล่องไว้ซุมนั้น ของป้าเดือนได้มีหลายเหรียญอยู่พี่น้อง ใส่กล่องไว้อันนี้ก็เลยเอามายายพี่น้องเราเบิ่งเป็นบางส่วนดอก ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ ฝากช่องป้าดวงสองกับดวงเดือนสี่สิบเก้านี่เด้อพี่น้อง เอาไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิเอาหยังมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อกราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง มารีวิวเหรียญให้เบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องบ่มีหยังดอก ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง Thank you you so much for watching เอาไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิเอาหยังมารีวิวให้เบิ่ง คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ